Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนด้วยนะคะ วันนี้นะเราจะมาดูดวงภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีกันแล้วนะคะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อยากให้ชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนทุกท่านได้รับฟังแต่สิ่งดีๆเรามาเริ่มกันนะคะ ส่งท้ายปีไฮขออนุญาตพูดถึงดาวจรนะ ของลัคนาราศีเมถุนนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ละกันนะ เพื่อเราจะได้รับรู้แนวทางนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนนะ ดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ในราศีมังกรประจำช่วงเดือนธันวาคม นั่นมันส่งผลกระทบกับชาวราศีเมถุนให้เราเนี่ยอาจจะได้มีความท้าทายนะคะ การต้องได้รับผิดชอบในสิ่งที่มันค่อนข้างยาก หรือจะถูกคาดหวังนะคะ ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท้าทายนะ แล้วก็ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันต้องใช้ความอดทน ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมากๆ มีเรื่องให้คุณนะคะ จะต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจหากช่วงนี้ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญางานที่ต้องคลุกคลีอยู่กับความรอบคอบตัวหนังสือนะคะ หากจะต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายการทำร่างกฎหมายการทำอะไรที่ถูกต้องตามกฎกติกาเนี่ยต้องรอบคอบมากๆในทุกๆการตัดสินใจจะเซ็นจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะต้องดูดีๆนิดนึงนะ แล้วก็นะดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในราศีธนูช่วงเดือนธันวาคมเช่นเดียวกัน ก็จะส่งผลดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ การเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภวาสนาจะโดดเด่นนะคะ หรือใครที่กำลังลงทุนหรือกำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการให้สิ่งของที่มีค่ากับคนรักอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะใช้จ่ายด้วยความสุขความพอใจความสบายใจการรู้สึกว่าอยากให้คนรักอยากให้คนในครอบครัวอยากเปย์พี่น้องบริวารนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็รู้สึกว่าอยากจะให้คืนกำไรแก่ลูกค้าก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะให้เราอยากที่จะ ตอบแทนบุญคุณตอบแทนคนที่เคยสนับสนุนคุณนะคะ และคุณจะรู้สึกว่ารักคนรอบข้างเนี่ยเป็นพิเศษ หากคนที่โสดอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการดึงดูดคนดีๆ ต้องการเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าในราศีธนูประมาณตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมเลยนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงประมาณปลายเดือนนั่นส่งผลให้ในเรื่องของการสื่อสารการตัดสินใจการพูดคุยหรือใครที่ทำอะไรที่มันจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ความคิดสิ่งใหม่ๆนะคะ ค้าขาย ใครที่เป็นเซลล์งานที่ต้องเจรจาใช้การสื่อสารเนี่ยถือว่าจะเป็นช่วงที่บางทีเราจะต้องมีความรอบคอบอย่าไปรับปากใครแบบส่งเดชนะคะเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันจะค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากๆหรือหากเราพูดอะไรไปมีเกณฑ์ว่าจะเป็นดั่งที่เราพูดออกไปนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือจะไปรับปากใครอย่างที่บอกไปเนาะช่วงนี้อยากให้รอบคอบนิดนึงนะคะเรามาดูไพ่ยิปซีกันนะว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกมาเลยห้าดาบ ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหนื่อยกับการที่จะต้องไปโต้เถียงเหนื่อยกับการที่จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนจะเห็นได้ว่าคุณอยากที่จะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะเราก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยคุณต้องการที่จะปล่อยทุกๆปัญหาอันไหนที่เราไม่อยากจะเถียงไม่อยากจะไปจัดการเราก็จะเริ่มปล่อยวางมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะไปมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งใจทำสิ่งอื่นที่คุณจะรู้สึกว่ามันสบายใจกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคุณมากกว่านะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะติดต่อกับใครนะโดยเฉพาะอาจจะคนในครอบครัวหรือว่าไม่อยากทำงานร่วมกับคนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยถูกชะตาด้วยหากทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าคนไหนที่เรารู้สึกว่ามันทำงานด้วยกันยากคุณก็จะเลือกที่จะปฏิเสธหรือว่าอาจจะไม่อยากเผชิญหน้าเนี่ยค่ะมี justice เกิดขึ้นนะพลังงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความถูกต้องไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะจะต้องอยู่ในความถูกต้องอยู่ในความยุติธรรมไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่มีทางที่จะให้ใครมาเอาเปรียบคุณหรือคุณอาจจะได้ยุ่งๆนะเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆที่ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยค่ะเราก็มี ราชาไม้เท้าเนี่ยความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะมีความกดดันนะคะได้รับผิดชอบในสิ่งที่สำคัญด้วยแล้วตัวคุณเองชาวราศีเมถุนนะคะลัคนาราศีเมถุนคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะจริงๆแล้วเป็นคนที่เก่งมากๆเลยแหละหากพูดคำไหนเนี่ยทุกคนก็จะเรียกได้ว่ามีความเชื่อมั่นถ้าคุณเอาจริงนะพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นเราจะมีความหนักแน่นถ้าหากช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าปล่อยวางคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะไปจู้จี้จุกจิกก็เป็นไปได้เนาะแต่ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยอะไรที่คุณรู้สึกว่าจะต้องทำให้มันอยู่ในลู่ทางมากขึ้นอยู่ในความถูกต้องมากขึ้นคุณก็เริ่มจะมีพลังงานของการรู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มัน อยู่บนเส้นทางของความถูกต้องเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปจัดการทำอย่างอื่นได้จะเรียกได้ว่านะคะในเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีระบบระเบียบกับการใช้ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมนะห้าไม้เท้าเนี่ยมันก็ยังหนีไม่พ้นความวุ่นวายนะคะเราอาจจะต้องอยู่ในท่ามกลางความวุ่นวายอยู่แหละแต่แค่ว่าคุณเองก็จะเริ่มตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเถียงเราไม่อยากจะมีประเด็นเราก็จะมองข้ามปล่อยวางหรือเลือกที่จะไปทำอย่างอื่นก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทำในสิ่งที่มันไม่ใช่เถียงกับคนที่เรารู้สึกว่าเถียงไปเราก็แพ้อยู่ดีนะคะหรือคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่เขาอาจจะไม่ชอบคุณคุณไม่ถูกชะตาเขาเขาคืออยู่ใกล้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยถูกกันนะคะหรืออยู่ท่ามกลางความวุ่นวายในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะไม่ได้สนับสนุนคุณเป็นอุปสรรคให้แก่คุณนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เก้าไม้เท้าเนี่ยมันยังบ่งบอกถึงหลายสิ่งอย่างนะคะมันยังมีความยากเราอาจจะยังไม่สามารถจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นได้ภายในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีบางเรื่องนะคะเรื่องสำคัญเนี่ยที่มันอาจจะต้องยืดเยื้อเวลาออกไปนะแต่ รับรองเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะชาวราศีเมถุนด้วยความที่คุณเป็นคนจริงจังอะ ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณจะกลับมาจัดการให้มันเสร็จอะยังไงมันก็เสร็จอยู่แล้วนะคะเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีเป้าหมายอะคือความสำเร็จเท่านั้นนะคะถ้าไม่เสร็จคุณก็จะไม่ยอมพักไม่ยอมหยุดนะคะจะต้องไปให้ถึงจนกว่าจะต้องรู้ว่ามันจะไม่สำเร็จมันจะเจ๊งกันไปข้างหนึ่งหรือมันจะสำเร็จนะคะก็คือเราจะต้องทำจนกว่าเราจะรู้เลยนะ The Devil มานะคะมันบ่งบอกว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะด้วยความเป็นอุปสรรคหรือในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยคือเราเองก็มีคู่แข่งมีคนจับตามองดูคุณหรือว่าเราอาจจะทำกับคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับคุณเท่าที่ควรนะคะทำกับคนที่เขามีการตั้งคำถามในชีวิตคุณหรือทำในสิ่งที่บางทีมันจะต้องใช้เวลามากๆพอสมควรนะในแต่ละอย่างในแต่ละรายละเอียดเนี่ยมันจะต้องรอเวลาหากใครนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงของการทำเอกสารกระบวนการเกี่ยวกับการขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยอยากจะบอกว่าธันวาคมนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการยุตินะคะอาจจะยังไม่ได้ยกฟ้องยังไม่ได้มีการตัดสินนะอาจจะต้องมีการยื่นออกไปก่อนยื่นอุทธรณ์ได้หรือว่ายังจะต้องมีเรื่องของการต่อสู้กันเกิดขึ้นใครที่ทำงานเนี่ยงานประจำงานอะไรก็ตามเนี่ยก็คือยังเห็นว่าเราจะได้มีการต่อสัญญาใครที่กำลังรอคอยการผ่านโปรนะก็มีโอกาสที่จะสมหวังหรือใครที่กำลังรอคอยที่จะทำสัญญากับลูกค้าเนี่ยค่ะก็มีเกณฑ์ว่าเราจะได้ทำสัญญาทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตเนื่องจากว่า งานมันยังไม่เสร็จนะคะ หรือว่างานที่คุณทำเนี่ยคือมันยังเห็นช่องทางในการต่อยอดเขาก็อยากที่จะทำงานร่วมกับคุณอีกนะ หรือลูกค้าก็รู้สึกว่าติดคุณนะคะ รู้สึกว่าชื่นชอบในผลงานของคุณ รู้สึกว่าในสินค้าที่เขาได้ไปนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีคุณค่าทางทางจิตใจหรืออะไรก็ตาม ทำให้เขาอยากที่จะมาใช้บริการซ้ำมาซื้อซ้ำนะ The Magician เนี่ยพลังงานของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้จริงๆมีหลายเรื่องให้ต้องคิดนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เราจะต้องได้ไปพบเจอกับผู้คนที่หลากหลายด้วย ต้องได้เข้าสังคม ต้องได้ไปเจอกับผู้คนมากมาย เจอกับคนเก่งๆ บางท่านเนี่ยก็ต้องเจอกับคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่า เจอกับคนมีอีโก้ ทำให้คุณเองเนี่ยก็จะต้องเหมือนใช้ไหวพริบอะค่ะในการวางตัว เรียกได้ว่าตลอดทั้งช่วงเดือนธันวาคมนี้ ชีวิตน่าจะยุ่งพอสมควรนะคะ มีทั้งเจอทั้งคนที่อาจจะรู้สึกว่า ไม่ได้หวังดีกับคุณนะคะเข้ามาเพื่อพึ่งพาคุณหรือคนที่คุณจำเป็นจะต้องไปพึ่งพาเขา มันก็ทำให้เราเนี่ยบางทีจะต้องเหมือนกับวางตัวในการปรับตัวเข้าสังคม บางทีเราจะรู้สึกว่าเป็นการ สวมหน้ากากเพื่อที่จะปรับตัวเพื่อที่จะต้องอยู่รอดเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณเนี่ยคิดถึงเรื่องเงินทองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินทองด้วยเช่นเดียวกันนะสิบเหรียญเนี่ยเงินเต็มมือไม่ว่าสิ่งใดที่คุณทำไปนะคะ เรื่องของการลงทุนเรื่องของงานที่ทำไปตลอดทั้งปีมันก็มีผลกำไรหลายท่านจะได้โบนัสนะ หรือใครที่กำลังจะทำสัญญาทำธุรกรรมทางการเงินการกู้ยืมเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ เนี่ยค่ะการทำธุรกรรมต่างๆนะคะค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยว่า หรือนะคะใครที่กำลังเอ่อรอคอยเงินนะมีคนสัญญาเอาไว้ว่าจะนำเงินก้อนมาให้คุณนะคะหรือว่าการที่ใครเคยหยิบยืมเงินคุณไปต่างๆเนี่ยเขาก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะได้เงินก้อนมานะคะทำให้คุณเนี่ยจะมีเงินเกิดขึ้นนะรวมไปถึงนะคะเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะหรือใครนะที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจานะคะการไป ประเมินการเขาเรียกว่างานเซลล์งานขายค้าขายกิจการที่จะต้องใช้ปากในการหาเงินนะคะพูดอะไรใครก็เชื่อนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนตรงตามที่เราคิดเอาไว้ มีเงินก้อนเข้ามานะคะทำให้คุณเองก็สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถทำทุกอย่างให้มันอยู่ในลู่ทางนะหลายท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เงินก้อนมาปลดหนี้ก้อนใหญ่ด้วยนะหรือนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินก้อนมาเพื่อที่จะวางแผนในการขยับขยายกิจการหน้าที่การงานในอนาคตหรือว่าเราเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างบ้านสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยจริงๆแล้วเห็นว่าตัวคุณเองนะมีไพ่สี่ดาบจริงๆเหนื่อย ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนิดนึงละกันเนาะคือตลอดทั้งเดือนนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนคุณจะมีแต่เรื่องที่ต้องใช้ความคิดมีความกดดันมีความเครียดหลายอย่างมันก็ยังไม่ได้จะสำเร็จแบบราบรื่นมันมีทั้งคนที่เป็น มารผจญนะเขาอาจจะไม่ใช่เป็นมารผจญแต่ด้วยเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการอยู่กับคนที่เก่งด้วยความที่ชาวราศีเมถุนเนาะอยู่กับคนที่เก่งอยู่กับคนที่มีอีโก้อยู่กับคนที่บางทีเนี่ยคือเขาเองก็ไม่อยากจะเสียเปรียบคุณด้วยเหมือนกันคือมันก็เป็นผลประโยชน์ซึ่งเราจะต้องพึ่งพากันนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายๆเรายังไม่ได้โดดเด่นเรื่องของความเมตตาจากผู้คนรอบข้างแบบราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ประมาณช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะเริ่มมีเกิดขึ้นนะคะแต่ดวงเรื่องความรักนี่ก็ยังดีนะคะเรื่องความรักนะหากใครโสดอยู่จะมีคนที่เรารู้สึกว่าเป็นคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะมีพลังงานของชาวราศีตุลชาวราศีมังกรนะคะพลังงานของรักต่างวัยหรือว่าพลังงานของคนที่เขาเองก็ค่อนข้างมีภูมิฐานทางหน้าที่การงานทางสังคมนะคะฐานะที่ค่อนข้างแตกต่างกันเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณการได้พูดคุยกันนะคะก็เป็นการคุยกันแบบที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้มันเป็นการจีบกันมากกว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าถูกใจเขาตั้งแต่แรกแต่ด้วยความที่เขามาตามตื้อคุณมาตามจีบคุณมันก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยก็อาจจะมีอาการตกหลุมรักเขาเกิดขึ้นนะ The Devil นะมันมีอาการแบบรู้สึกว่าตกหลุมรักรู้สึกรู้สึกดีรู้สึกคิดถึงเขาจังเลยเกิดขึ้นรู้สึกว่ามันมีมันมีความกระวนกระวายใจนะฮะอยากพูดคุยกันอยากติดต่อกันอยากอยู่ใกล้กันเป็นความรู้สึกดีๆในฐานะที่ทำให้คุณเนี่ยหัวใจพองโตกลับมามีความหวังในความรักนะคะหรือใครที่แอบรักแอบชอบใครอยู่นะชาวราศีเมถุนมันจะมีเกณฑ์ที่เราต้องเจอกับเรื่องบางอย่างนะคะทำให้เราได้ใกล้ชิดเขา แล้วได้ปรึกษากันได้พูดคุยกันนะคะได้เหมือนกับว่าใช้เวลาใกล้กันร่วมกันมากขึ้นจนมีโอกาสที่จะได้สารภาพความรู้สึกสารภาพความในใจด้วยนะคะส่วนใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยตัวคุณเองนะจะเห็นได้ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะสนใจแฟนเท่าไหร่หรือเวลาเราเจอกันเราก็เถียงกันเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะด้วยความคุ้นเคยหรือด้วยความ ที่เราอาจจะเป็นเหมือนของตายต่อกันแล้วอะขอให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีที่ควรจะต้องนะคะให้เกียรติในฐานะการเป็นคู่ชีวิตกันก็พอนะจริงๆเนี่ยต้นเดือนมันยังมีเรื่องของการประทะกันการไม่เข้าใจกันการพูดคุยกันจากผิดเป็นถูกจากถูกเป็นผิดก็คือเป็นการเถียงกันเจอกันก็คือเถียงกันแล้วเป็นเรื่องเดิมๆนะส่วนใหญ่จะทะเลาะกันด้วยเรื่องของเอ่อความรับผิดชอบต่างๆเนาะเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการแบ่งเบาภาระที่คุณรู้สึกว่าบางทีเนี่ยคุณดูเหมือนคุณเป็นเสาหลัก แล้วเราเองก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะคุยกับเขาได้ในทุกๆเรื่องหรือนะคะชาวราศีเมถุนตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบความแฟร์เนาะบางทีภาระจากทางครอบครัวคุณจากทางบ้านนะคะหรือใครที่เคยผ่านการมีคู่ชีวิตมาแล้วมีครอบครัวมีพันธะที่ต้องดูแลในเรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยคือคุณเองก็ไม่อยากที่จะเอาปัญหาต่างๆมานะคะปรึกษาคนรักเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ยุติธรรมกับสิ่งที่เขาจะต้องมารู้ภาระที่คุณมีนะมันก็เลยจะทำให้บางทีเนี่ยคือด้วยความกดดันด้วยการเป็นเสาหลักของคุณมันทำให้คุณเองไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะบอกกันตรงๆบางทีเราเองก็จะพูดไปเรื่องอื่นแล้วกลายเป็นการแบบทะเลาะกันเนื่องจากเราไม่มีกระจิตกระใจเนาะไม่มีอารมณ์ที่จะพูดนะคะต้องระวังปัญหาเรื่องบุคคลอื่นด้วยนะปัจจัยที่สามนะคะครอบครัวบริวารญาติพี่น้องคุณญาติพี่น้องคนรักนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์จนทำให้ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันมีประเด็นต่อกันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะเกิดการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นเกิดการสารภาพความในใจกันเกิดการพูดคุยกันอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคเขาไม่โอเคมันจะมีจุดที่เราได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแล้วก็ได้เปิดอกคุยกันหาทางออกร่วมกันนะคะคุยกันเป็นกิจจลักษณะนะแล้วอย่างที่บอกไปค่ะเพราะเรื่องการเงินมันโอเคหน่อยดีหน่อยนะคะเราก็จะมีเวลาที่เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วมันไม่ได้ทะเลาะกันหนักเท่าช่วงต้นเดือนเนาะมันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความสบายใจมากขึ้นและในช่วงประมาณปลายเดือนเรามีเกณฑ์ที่จะได้รับของมีค่าจากคนรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมติดตามสวัสดีค่ะ